ฉีดยาคุมแบบ 1 เดือนแล้วมีเลือดออกสีชมพูหรือสีน้ำตาลแล้วหยุดไปจะท้องไหม มีคนถามเข้ามานะคะว่าเขาเนี่ยฉีดยาคุมแบบ 1 เดือนเนาะและก็มีอาการที่จะเหมือนกับตกขาวหรือมีประจำเดือนออกมาแหละแต่ว่าเป็นสีชมพูหรือสีน้ำตาลแล้วก็ผ่านไปสัก 2-3 วันเนี่ยก็หมดไปแบบเนี้ยท้องไหมนะกิ๊ฟต้องบอกแบบนี้นะบอกคร่าวๆในเรื่องของการฉีดยาคุมนะที่ต้องบอกแบบนี้ว่าการฉีดยาคุมเนี่ยมันมีผลอยู่แล้วต่อประจำเดือนพูดง่ายๆแล้วการที่เราฉีดยาคุมเนี่ยจะทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกที่ทุกๆ ครั้งอ่ะมันจะลอกออกมาเป็นประจำเดือนเนี่ยมันจะทำให้ส่วนตรงนี้มันบางลงเลยไม่แปลกใจเลยว่าแต่ละเดือนที่ประจำเดือนของเรามีโอกาสที่จะมีกระปิดกระปอยหรือออกมาน้อยหรือพอผ่านไปหลายๆเดือนเข้ามีโอกาสที่จะประจำเดือนนั้นไม่มาเลยก็เป็นไปได้นะนั่นคือการที่เราฉีดยาคุมนะคะนั่นคืออันดับแรกที่เราควรจะรู้และทำไมเรามีโอกาสที่จะท้องไหมหากเรามีประจำเดือนออกมาเป็นสีชมพูหรือสีน้ำตาลคำถามนี้คือต้องบอกแบบนี้ว่าเมื่อเราฉีดยาคุมเข้าไปแล้ว มันก็จะมีฤทธิ์ในการออกฤทธิ์คุมกำเนิดพูดง่ายๆและโอกาสคนที่ฉีดยาคุมตรงกำหนดตามที่แพทย์นัดเนี่ยโอกาสที่จะท้องหรือโอกาสที่จะตั้งครรภ์เนี่ยน้อยมากๆเลยนะกิ๊ฟต้องบอกแบบนี้ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อเราฉีดเข้าไปแล้วช่วงอย่างที่กิ๊ฟบอกเลยเยื่อบุโพรงมดลูกตัวนี้มันจะบางมีโอกาสที่จะหลุดลอกออกมาน่ะมันน้อยมากๆและโอกาสที่เราจะตั้งครรภ์อ่ะมันก็ยากโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่เราจะมีน้องอ่ะมันก็ค่อนข้างยากนะแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมไม่ได้ฟันธงนะว่าเป็นไปไม่ได้มีโอกาสท้องได้เช่นเดียวกันไม่ได้หมายความว่าฉีดยาคุมแล้วจะท้องไม่ได้นะแต่ว่าโอกาสอ่ะมันน้อยแต่ถามว่ามีไหมมีก็มันจะเป็นช่วงเวลาปกติคนเราก็จะมีช่วงเวลาที่เราตกไข่หากช่วงที่เราตกไข่ในช่วง 24 ชั่วโมงวันตกไข่ของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะไปปฏิสนธินะในช่วง 24 ชั่วโมงนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้แต่หากเราฉีดยาคุมแล้วเนี่ยกี้จะบอกแบบนี้ว่าในช่วงที่เป็น วันตกไข่อย่างเงี้ยโดยปกติของผู้หญิงเราหรือช่วงที่มีประจำเดือนเนี่ยพวกเยื่อบุโพรงมดลูกตัวนี้มันจะออกมาน้อยมากๆในช่วงที่เราฉีดยาคุมดังนั้นแล้วมันโอกาสที่จะติดเชื้อหรือติดน้องเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากแล้วก็เป็นโอกาสได้น้อยมากๆแต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจว่าเฮ้ยฉันฉีดยาคุมแล้วฉันไม่มั่นใจฉันก็กลัวว่าฉันจะมีน้องนะกิ๊ฟอยากจะบอกว่าจากที่เลือดเราออกมาเป็นสีชมพูหรือเป็นสีน้ำตาลเนี่ยมันมีผลข้างเคียงจากยาคุมที่เราฉีดเข้าไปนะและ2อีกกรณีหนึ่งก็มีโอกาสที่จะมีน้องหรือเป็นเลือดล้างหน้าได้เพราะหลายคนกังวลเฮ้ยระหว่างเลือดล้างหน้ากับเลือดสีชมพูกับเลือดที่ออกกระปิดกระปอยของประจำเดือนแบบไหนกันแน่ถ้าเป็นเลือดล้างหน้าก็คือเราตั้งครรภ์ถูกต้องไหมแต่กิ๊ฟจะบอกแบบนี้เราจะเช็คได้อย่างไรว่าเนี่ยที่มันออกมาเนี่ยมันเป็นเลือดล้างหน้าหรือมันเป็นเลือดของประจำเดือนที่กระปิดกระปอยผลข้างเคียงจากยาคุมนั่นเองนะกิ๊ฟต้องบอกแบบนี้ว่าหลังจากวันที่เราตกไข่ นะให้นับไปประมาณ 2 สัปดาห์นะ2 สัปดาห์แล้วเราค่อยไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจก็ได้ เพื่อจะได้รู้ว่าเราตั้งครรภ์หรือไม่ตั้งครรภ์นะแต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจพูดง่ายๆเพราะกิ๊บขอฟันธงตรงนี้เลยระดับหนึ่งเลยว่า ถ้าใครที่ฉีดยาคุมโอกาสที่จะติดน้องค่อนข้างยากค่อนข้างยากเนาะและเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากๆ แต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้กิ๊บไม่ได้ฟันธงว่ามันเป็นไปไม่ได้เนาะแต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจก็สามารถทิ้งช่วงไปสักประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ แล้วก็ค่อยไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจเพื่อความแน่ใจอีกครั้งหนึ่งว่าเรามีท้องหรือไม่ท้องนั่นเอง ฉะนั้นเราจะได้แยกได้ว่าเลือดที่มันออกมาเป็นสีชมพูหรือสีน้ำตาลเนี่ยเป็นเลือดล้างหน้า หรือประจำเดือนที่ออกมากระปิดกระปอยเป็นผลข้างเคียงของยาคุมนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ